กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เที่ยวคุ้ยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอย นี่ นานๆจะได้ยินเสียงไก่ ไก่เช้าๆเขาเรียกว่าไก่ขัน เผอิญมีเหมือนชาวบ้านน่ะมาอยู่แถวแถวที่พักอาศัย ก็ได้ยินเสียงไก่ ดีใจ ไม่ได้ยินมานานแล้ว แต่ไก่พอไปดูเขา ไก่ที่เขาเลี้ยงเนี่ยนะ เขาเรียกว่าไก่ชน ไก่ชนมันจะไม่ค่อยขันหรือยังไงก็ไม่รู้ พักหลังไม่ค่อยได้ยินเสียงไก่ขัน แต่ก็เห็นเขาเลี้ยงไว้ในสุ่ม เวลากลางคืนเขาก็เอาสุ่มครอบไว้ให้มันแล้วเอาผ้าปิดอีกทีหนึ่ง ถ้าไม่ทำเช่นนั้น จะมีทั้งงูเอ่ยสุนัขเอ่ยมาเก็บไก่เอาไปกิน นี่หาหนังสือมาดู อ๋อ เรื่องราวของไก่ชนนี่มันไม่ธรรมดานะ มันเป็นสร้างเงินสร้างรายได้ แล้วลักษณะของคนไทยอ่ะชอบเลี้ยงไปที่ไหนที่ไหนถ้าหากว่าไปค้างคืนที่ต่างจังหวัดเนี่ยหนีไม่พ้นหรอก ได้ยินเสียงไก่ปลุกแต่เช้าแล้ว ไก่นี่มันขยันทำออกขยันนะขยันขัน เหมือนกับนกอ่ะก็ขยันออกไปหาอาหาร กลับมาเอาคาบอาหารมาให้ลูกของมันกินด้วย ไม่ใช่ธรรมดาเรื่องไก่ เพราะว่าไก่ชนสามารถกู้บ้านกู้เมืองได้ ก็ไก่ชนของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช